ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล เดี๋ยวไปดูก่อนว่า แม่ผู้ใหญ่เอาอีหยังมาให้กินอีกเนาะบาทนี่ คือมีมาเรื่อยๆแท้
คือว่าจูแท้
คิดฮอดเด้อคือเก่าเด้อค่อยแหงแพงเจ้ากว่าเก่า
ต่อไฟมาสิ
อืม กัปตัน
เราไม่ต้องรอถึงวันที่สิบหกนะครับ
เอาให้ใครมั่ง
จีนวันนี้มี
อันนี้คือใครคืออะไร
ค่ะ
มีลาบลอยมา
แม่ใครจะเอาก่อนคะแม่
ข้าวเหนียวด้วยไหม แม่ผู้ใหญ่
คะ
ข้าวเหนียวด้วยบอก
นี่ค่ะข้าวเหนียวก็แต่ว่าระวังนะคะ แม่มีหนึ่งมวยนะ
ฮะ
หนูทำไฟไม่หม้อหนึ่งมวย
อ๋อ
เอาเอาเอากระติกนู่นก่อน
ป้าจำลองอยากจะมีลาบด้วยนะลาบลอยเลยนะเนี่ย
งงอ่ะ
ใครจะเอาก่อนคะคุณแดงบอ
ลาบลอยอ่ะ มามามาเอาเอาปิ้งไก่ด้วยปิ้งไก่นี่
อันนี้จากใครครับแม่
อ๋อร้านนคราชค่ะกับตัน
โอ้ร้านอันนั้นนะที่มา
อันนี้ birthday ย้อนหลังให้ลุงพล
อ๋อ นี่นะครับ
อ๋อนะคะ Happy Birthday
Happy birthday
ค่
จ้า
to you เจ้าสิเอาลาบให้สิเอาหยัง
ะ
ไปกินที่บ้านน่ะ
ข่อยสิเอาปิ้ง
Happy Birthday ย้อนหลังลุงพลนะครับนี่
เอาปิ้งเจ้าเป็นคนเอาปิ้งคอยเอาลาบเนาะ
ข้าวเหนียวก็มีนะคะ
กึ๋น
อันนี้ก็เอานะคะนี่
โอ้โห
อ๋อข้าวเหนียวก็หนึ่งค่ะ
ของโปรดพี่เสือทั้งนั้นเลย
คนละไม้ใช่ไหม
เอาอยู่กระติก
มาก
มีหัวใจนะฮะหัวใจ
อ๋อเอาเลยค่ะแม่
คนละไม้ใช่ไหม
ย่างนะฮะ
ไก่ย่างนะคะ
จ้า
ผลไม้นะ
ไม้ข้าวเหนียวมาด้วย
นี่นะผลไม้สองคนนะนี่
ผลไม้
อันนี้
ข้าวเหนียวเราไม่
คนละ
กัปตัน
เป็นไรเราเอาที่บ้านผลไม้
ผลไม้นะครับ ไม่เอาไม้ก็ราคาเดียวกันเนาะ
เออถ้าใครไม่ถ้าใครมีแล้วก็ไม่เอาก็ได้
คนละ
ถ้า
จ้า
ไม้
ใครอยากจะเอาก็เอาจ้ะ
เพราะว่าให้ให้เขาคนที่เขาไม่ได้ข้าวเหนียวซะเนาะ
เอาเอาเดี๋ยวเอาไปเอาจานเรามาใส่
อืม
ลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
เอานี่แหละแม่ตักใส่นี่แหละ
อืมใครจะเอาจ้ะ
อยากกินตับตับตับ
เอาเลยครับผมอิ่มแล้วครับ
เอาจะกินตับก็
ตับตับตับ
อัน
เอาเลยค่ะ
ตับ
นี้คือลาบหมูนะฮะ
ลาบหมูนะคะ
นี่ข้าวเหนียวสองกระติก
เอากล่องด้วยอีกกล่องหนึ่งแม่พี่
ได้จ้า
ลาบหมูน่าทานมากนะครับ
แม่ลองจะเอาบ่
เอาไปด้วยกันดิ
ไปไหน
เอาไปกิน
กลับบ้านเหรอ
เอาอีกบ่คะ
กลับบ้านเหรอ
แม่พี่เอาอีกบ่เฮ้ย
พอละมั้งจะเอาไว้ให้หลายคนด้วยไม่ใช่
อุ้ย
ยังเยอะอยู่
อู้ยตายแล้วเวรกรรมบักกะชังคาลา
นี่ครับ
ค่ะนะคะ
แม่ผู้ใหญ่กำลังตักเสิร์ฟนะครับ
ขอให้ FC แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะเฮงๆรวยๆนะคะ
พยายามถ่ายพยายามถ่ายสูงๆนะครับ พยายามถ่ายสูงๆนะครับ
ฉันจะถ่าย
ขอบคุณค่ะ
แน่แน่แน่อย่าขี้รักเด้อ
เอา ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะให้การ
อันนี้เขาเรียกว่า อ่า ผู้ให้
เลี้ยงดูนะ
ใครจะเอาจ้ะ
อิ่มบุญนะคะ
ฮะวันนี้ฮะ
นัด
ผู้รับนะอิ่มท้องนะมาดามใช่ไหม
ปีกปีกปีก
ปีกปีก
ข้าวเหนียว
เอา
อืม
อีหยัง
เอารถไปแก้ม
ไก่ย่างไส้กึนหัวใจ
นาคราช
ไปแก้ม
ลาบ
ร้านอะไรนะแม่นา
น้ำเปล่าบ่เจ้า
ขอขอบคุณคุณแม่เนาะชื่ออันอายุ
คราช
แก่เท่าไหร่ไอ้ย่านลักคราชนะ
อ๋อไม่รู้ค่ะอายุนี่ ไม่รู้ค่ะยังสวยงามอยู่ยังสวย
ขอจะอวยพรให้เพิ่น ยังสวย
สวยงามอยู่
น้องดีกว่าเนาะ
ค่ะ
อ่าฝากบอก ขอขอบคุณอันร้านนาคราชบอก
จ้า
ว่ายายลองฝากขอบคุณนะคะ อ่า
ใครจะเอาจ้า
ฝากขอบคุณบ้านนาคราชขอให้ร่ำรวยร่ำรวย เป็นเศรษฐีชาตินี้และชาติหน้า อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้มีกิจกรรมแบบนี้ทุกวันนะ จะได้ดีที่สุด
พรุ่งนี้ก็มีนะคะแม่รองขนมจีนเด้
พรุ่งนี้มีขนมจีนใช่ไหมครับ
ค่ะร้านเดิมร้านเดิม
แน่เห็นมาให้พรแล้ว
จาก FC เจ้าเดิมนะครับเนาะ
อะไรก็หลังมาเทมาเด้อค่ะเด้อ
เขาจะหยิบผิดเด้อเบิ้งเด้อค่ะเด้อเขานะ
ว้ายมาสร้างเป็นนะ เวลาคอยลง
ตีโอไม่ได้
โอ้ลาบหมู
มาค่ะมาจ้า
แม่ผู้ใหญ่นี่ก็
ลาบหมูหรือไก่คะแม่ผู้ใหญ่
รู้สึกว่าแม่ผู้ใหญ่นี่อิ่มบุญมาตั้งเดือนแล้วเนี่ย
โอ้ค่ะ
เออตั้งเดือนหนึ่งหน้าตาก็อิ่มเอิบนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใส่เสื้อลายด้วยเนาะแม่ผู้ใหญ่โอ้โ
อ๋อค่ะ
โอ้
ชอบมาก
ห
อะไรนี่แม่ผู้ใหญ่
น้องใส่เสื้อลายใส่ลายจริงหนอสมยง
อ๋อค่ะ
นะครับท่านแม่ผู้ใหญ่เอาอะไรมาให้ครับ
อ๋อลาบหมูค่ะจะได้ลาบลื่นนะคะ
จมูกน้องนางก็โด
ถ้ามาแล้วจะได้ลาบลื่นช่าง
่ง
โอ
พง
เฮ้ย
ดัง้วุบวับวุบ
นะครับ
มาสร้างว่าจังสิ
วับเหรอ
ครับทุกท่านเนาะ
นะคะเอาอะไรไหม
นี่นี่ต้องสต
ดูครับ แม่ผู้ใหญ่นะ
สะพานบุญค่ะ แม่ผู้ใหญ่
ทุกท่านครับ แม่ผู้ใหญ่นะครับ
แม่ผู้ใหญ่เป็นสะพานบุญมาให้อันยูทูบเบอร์หน้า
เอา ลาบหมูมาให้นะครับทุกท่าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่
บ้านลุงพลรับประทาน
มาค่ะมาค่ะ มาเอาเลยค่ะ
นะคะ
ยังอีกเยอะนะคะ
วันนี้จะให้ราบลื่นดีนะครับ ต้องกินลาบหมูเท่านั้นครับ
ค่ะราบลื่น มีโชคมีลาบด้วยค่ะ
แห้งเลยอ่าแดดขนาดนี้เดี๋ยวแม่เข้าไป
ช่างพง เจ้าซองไผ่
วันนี้นะครับทุกท่าน
แป๊บเดียวแม่เข้าไปค่ะเดี๋ยวแม่นี่นะคะโอ้นะคะ
มาดูครับ โอ้โหลาบหมูนะครับ
มีใครบาง อันนี้
ลาบหมูนะคะลาบหมู
ก็อยากจะกินด้วยนะ
ลาบหมูครับลาบหมูครับ
ฝั่งนู้นก็มีนะคะข้าวเหนียวก็มีเด้อแต่ว่าอันนี้น่าจะคิ้วๆอยู่นะคะ
นี่ครับผมมีปิ้งไก่นะครับปิ้งไก่ปิ้งตับ
แม่บ่าวหอม เพราะว่าหนูทำไฟไม่หม้อเด้
โอ้โห
แม่แม่เอานี้
ไปเอาฝั่งนู่นผูก
แม่เอานี้ไปให้เด็กเด้อ
ไม่ไง เจ้าปิ้งเบิดมือบ่เนี่ยปิ้งจนเที่ยงเนาะ
เอาเลยค่ะเอาเอาสอง
เอาเลย
ค่ะปิ้งวัดมือเอาใจใส่ด้วยให้ช่างพงให้ทุกคน
ครับผม
ให้ลุงพลด้วย อันนี้ถือว่า Happy Birthday ย้อนหลังให้ลุงพลค่ะช่างพง
แม่พีเอาไปให้ลุงอ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
อีหยัง เดี๋ยวคอยสิทำพ่อผู้ใหญ่
เอาลาบเหรอ
พ่อผู้ใหญ่กางเกงหรือยังวะ
เอาไปให้เด็กน้อยก่อนนะคะ
กางเกงหรือยัง
กางเกงไม่ต้องถ่ายครับครับ
อ่าถ่ายแล้วแล้วคำกางเกงเนาะ
ไม่ได้กินตอนนี้ก็ไว้กินตอนเย็น
มียี่ห้ออยู่เด้อนี่สี
ยี่ห้ออีหยังวะโอ้
เยอะค่ะกัปตัน
ยี่ห้อถูกต้องค่ะ ยี่ห้อถูกต้องแล้วก็
เอา
โอ
ยี่ห้อถูกต้ม
แม่
้
ค่ะ
บอกหอม ถ้าใครไม่อิ่มก็มาเอาได้นะคะมาเอาอีกเด้อ
ฮะ
อันนั้นไปให้ลุงบ่
เอาเลยเนี่ย อันนี้จะไปให้ลุง
ได้ก็เอาเลยเอาอะไร
ไปให้ลุง
เอาไปให้ลุงเหรอเนี่ย
อืมจัดไปให้ลุงด้วยชุดหนึ่ง
แต่ไปให้ลุงหน่อยค่ะเนาะแล้วก็เอา
จ้าเอาเอา
กำลังจะ
นี่
ลาบมาน้ำตก
ถือไปค่ะ
ได้ค่ะแม่
มา
ไปเดี๋ยวเราไปเนาะอย่าลอง
ครับผม
เอาไปให้อัน
เอาข้าวเหนียวด้วย
ผมชอบกินอันนี้ไหม
และและแม่มาดามก็บอกว่า Happy Birthday ย้อน
จะเอาไปให้ลุงนะ ครับผม
ผมชอบกินตูด
หลังด้วยจากร้าน
จ้า
ครับทุกท่าน
นักคราชด้วยนะคะ
อันนี้ของมาดามเด้อสองอันนี่
อ่า
จะให้ใครเอาของค่อยได้ ค่อยจองไว้แล้ว ค่อยบอกอยากได้
น่าจะได้
มา
นี่อ่ะ ไปให้ลุงนะคะ
โอเค
แล้วก็เอาอันนี้ไปด้วยค่ะแม่ลอง
อันนี้นะคะ เอาไหน
ได้แล้ว
เอาแล้วจ้ะนี่
เอาแล้วค่ะ
เอาเลยบอกโอ้เอาอย่างละอันเอานี่ไปน้ำแน่
บอกบอกว่าจังไดก็
ว่าแม่ใหญ่แม่ใหญ่เป็น FC จากทางไหนครับ
คะ อ๋อ FC จากญี่ปุ่นเหรอคะ
อ๋อ FC จากญี่ปุ่นนะครับ
น่าจะใช่
อ่ะอันนี้นะคะ ยังเหนียวเหนียว
จะไปให้เอ่อ
จะเลี้ยว
อันนี้นะจะไปให้ลุงพลป้าแตนในบ้านนะคะ เออ มา
มีลาบด้วยนะคะ
นี่การเปิดประตูรู้เอาถ่ายมั่งเนี่ย
เทคนิค เทคนิคในการเปิด
อ่าอ้าวอืม
น้องพ่อจะเอาข้าวเหนียวให้ลุงไปลูกกับพ่อผู้ใหญ่ไปแล้วเออเออสามสี่ห่อเลยจ้ะ
อันนี้นี่นี่เปิดเปิดไม่มีอะไรจะเปิด
ไม่ใช่เขาล็อกเหรอ
อืม
แต่ตอนนี้เราก็จะใช้เทคนิคยังไงโอ้
ว้าว
ประตูใหญ่นะคะใช้เทคนิคได้แต่ประตูเล็กไม่ได้นะคะไวจัด
อืม เป่ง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 
อยู่ไหม
เดี๋ยวนี้แปลงไปมา
เออ ตรู
ลาบหมูลาบหมู
คุณลุง จะเอาลาบไหมคุณลุง
ครับ
เอาไหม
เอาละ
ไปกินลาบสั่งลาบใช่ไหมครับ
เออ
โอ้
ไปกินก้อย
นี่นะคะ
จะกินลาบแล้วก็
สั่งก้อย
มีปิ้งด้วย
ข้าวเหนียวมาด้วยนะ
นี่น้องพลอยก็เอาข้าวเหนียวมาให้ด้วยร้อนๆแล้วค่ะลุง
ไปกินก้อยสั่งก้อย โอ้ครับครับครับ
ของเจ้ามากบ่แม่นบ่ลาบเด้ เจ้านบข่อยเฮ็ดหยัง
อืมขอบคุณครับไม่ใช่นกครับ
ฮะอืม
ขอบคุณครับ
นี่จะลุงปิ้ง
เขาเรียกว่าขอบคุณ
ดูสึก ข้าวเหนียวเด้
ที่เจ้าไปกินน้องก้อยบ่
นั่นไหนครับน้องพลอยวางเลยลูก
บ่กินดอกกินโลด
ค่ะ
เนี่ยนะคะ
ก้อยกินไว้ละ
ก็ยังให้เจ้ากินข้าวแซ
ถ้าบ่กิน่บ่เมื่อวานเสียยังบ่นี่เนี่ย
บๆ เสียหยัง
อันนี้ทุเรียนเนี่ยแต่เอ็มไม่น่าเสียเนาะ
ลองชิม
แต่ไม่แน่นะลุงเพราะว่าใส่กะทิไม่ใส่ไม่แช่ตู้
ลองชิม
อะไร
เย็น
ไม่ได้แช่
นั่นน่ะ
ถ้าไม่แช่ก็กลัวจะเสียอยู่
ข้าวมักทุเรียน มักทุเรียนบ่
ลองชิมก่อน
แข็งเป๊กเลยเนี่ย
ถ้าส้มก็ถ้าส้มก็ไม่คือแล้ว
อุ้ยไม่ส้ม
โอเคจ้ะ
พอกินมาลูก
คนอิ่มขนมจีน
ข้าวเหนียวทุเรียน
บ่
แล้วข้าว
เนี่ยนี่นะ
ลุงพล
เหนียวทุเรียนนะลูก
เจ้ามากินมักทุเรียนบ่
มันก็แซ่บเด้อล่ะ
โอ้คนไม่ชอบเพราะหวานแห้งแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
แม่นติ
ขอขอบคุณนะคะ
เจ้ากินโลเดอร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
จะไปต้องท่าภายเด้อ
ค่ะ
ป้าแตนบ่ต้องห่วงเขากินเลยล่ะ นะคะ
มีขาดงไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวขอ ขอขอบคุณ แล้วก็ขอจบคลิปอยู่กับลุงพล
ครับ
นั่งรอๆแน่
เอา
นั่งรอๆหน้าตาดีๆ อย่าทำหน้าตาขี้ไล่ขอขอบคุณค่ะ อย่าลืมก็ไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ.